ในช่วงที่เขาอาจจะทำผิดพลาดแล้วไปอยู่ในเรือนจำเนี่ยก่อนที่เขาจะกลับสู่ข้างนอกเนี่ยเขาต้องมีอาชีพรองรับให้โอกาสที่จะคืนคนดีสู่สังคม อาสาสมัครราชทัณฑ์วันนี้ก็เป็นต้นแบบในการที่จะช่วยเหลือแล้วก็ให้โอกาสแน่นอนค่ะทุกชีวิตมีโอกาสนะคะ และวันนี้มีการให้โอกาสเรามองค่ะว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะผิดพลาดได้นะคะ แต่ว่าทำอย่างไรที่เขาจะกลับมาสู่ในสภาวะปกติกำลังใจค่ะเป็นสิ่งที่สำคัญ และแน่นอนค่ะ เขาจะต้องมีทักษะมี skill สถาบันคุณวุฒิวิชาชีพเรามีอาชีพที่เราได้ไปร่วมกับกรมราชทัณฑ์ในการที่จะพัฒนาให้เขามีอาชีพเพื่อที่จะออกสู่สังคมนะคะอย่างเช่นผู้ประกอบอาหารไทยช่างทำผม หรือ skill สมรรถนะอื่นๆนะคะที่มาตรฐานเรามีรองรับ เพราะว่าหลังจากที่มีการไป train ไปสอนแล้วเนี่ยก็มีการสอบแล้วก็ให้ใบรับรองในความเป็นมืออาชีพด้าน skill อาชีพนั้นๆ นั่นแหละค่ะคือการให้โอกาสอย่างแท้จริง ให้กำลังใจนะคะกับผู้ที่จะออกคืนสู่สังคม เชื่อมั่นนะคะว่าด้วยพลังเล็กๆ ที่เราต่อเป็นจิ๊กซอว์เนี่ยจะช่วยสร้างคนดีสู่สังคม แล้วก็สร้างสิ่งดีๆ ให้กับประเทศไทยต่อไปค่ะสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพพร้อมที่จะสนับสนุนอย่างเต็มที่ค่ะ